ครับเมื่อนี้ก็เข้าสวนมาวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เข้ามาชมสวนปาล์มพันธุ์ซีหราดมิลเลนเนียมอายุ สี่อย่างเข้าปีที่ห้า ครับ ก็ยังออกมาเรื่อยๆครับ ก็ใหญ่ขึ้น พอสมควร ต้นนี้ก็ ออกมาเต็มแล้วครับผมกำลังเริ่มใหญ่ อันนี้ก็สิเข้าสู่หน้าหนาวเนาะ ครับ บางต้นก็ อยากจะพักแน่แล้วออกตัวผู้ก็มี แต่ว่าส่วนมาก ยังตัวแม่อยู่ ต้นนี้พันธุ์ลูกสอด จักว่าเป็นพันธุ์หยัง ปลูกไปปลูกมาเป็นพันธุ์อีก บ่คือหมู่ นี่ครับ ก็ยังออกมาเรื่อยๆครับ พอได้แท่งไปเรื่อยๆ ข้างในก็ตัวแม่ก็ออก ส่วนต้นนี้เขาสิเขาปีที่สี่ต้นนี้ เพิ่งตัดเบิดไปยังน้อยอยู่ นี่ครับพวกสีเขาปีที่ห้า ก็ อันนี้ก็พักตัวผู้ เบิดประมาณสองสามรอบแล้วก็พักบางต้น บางต้นก็ บ่พัก ออกมาเรื่อยคือกัน คือต้นนี้ยังบ่พัก แท่งไปออกมาเรื่อย มานี้อีกซุ่มหนึ่งเป็นปาล์มพันธุ์ ยังกัมบิ ปลูกได้เขาสิเข้าปีที่แปดแล้วซุ่มนี้ ย่างเข้าปีที่แปด ออกมาเลยครับต้นนี้เคยถือไฟใหม่มา ไฟลวกมันไฟใหม่ เริ่มออก เริ่มกำลังจิตึงครับหมาก ตัวนี้เพิ่งพักไป พักไปแล้วก็เพิ่งออกพักไปประมาณ สองรอบรอบหนึ่งสองรอบ ต้นนี้ต้นใหญ่ นั่นทลายสิมีแต่ทลายใหญ่ๆต้นต้นนี้ มีแต่บักยี่สิบ หาขึ้นยี่สิบ งวดนี้อาจจะเป็นถึงสามสิบก็ได้งวดนี้ นะครับ ซุ่มนะก็ ออกตัวผู้มาในแล้วเริ่มพักในแล้วออกมาสามสี่สัน เนี่ย ซุ่มนี่ก็พักเริ่มสิพักแล้ว พักอีกประมาณสักสองรอบ หรือสามรอบอย่างไร นั่นตัวนี้ก็ เนี่ยตัวนี้พักไปแค่รอบเดียวนะขึ้นตัวแม่มาอีกแล้ว เนี่ยพักไปแค่รอบเดียวพักตัวผู้ไป นั่นตัวแม่แท่งมาอีกคือเก่า นี่ตัวผู้เพิ่งพักไปรอบหนึ่ง ครับ แล้วแต่มันอุดมสมบูรณ์น้ำมันได้บุ ปุ๋ยก็ใส่แน่ครับ พอบ่ตายแล้วครับปุ๋ยก็ได้นี่อันนี้ก็สิสุกแล้ว ต้นนี้ก็ ยังบ่เห็นแท่งดอกตัวแม่ สงสัยสิพัก หรือจังใดบุ ส่วนต้นนี้ก็เริ่มพักคือกัน ซุ่มเก่าก็กำลังสิสุกมัน เริ่มพักเป็นตัวผู้ เอาครับสำเนียงเนาะครับเนาะ